สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับกวางอีกแล้วนะคะใน Crypto Clinic ค่ะ วันนี้นะคะ กวางก็จะมาแนะนำช่อง Twitter หรือว่าที่เราเรียกกันว่า X เนาะในสายบล็อกเชนค่ะ ว่ามีใครเนี่ยที่เราควรจะไป follow บ้าง ที่จะช่วยทุกคนนะคะ ให้ตัดสินใจได้ว่าจะทำเงินบนโลกคริปโตได้ยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคนที่อยากศึกษาสนใจในคริปโตบล็อกเชนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาในโลกนี้ทำเงินยังไงบ้าง หรือการทำ Airdrop ยังไงเนี่ยที่ทุกคนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตาม Twitter พวกนี้ได้เลย วันนี้กวางก็มี 10 Account มานำเสนอนะคะสำหรับคนที่สนใจมี Account อะไรไปดูกันค่ะ Account แรกเลยนะคะพลาดไม่ได้ก็คือของพี่ Mahachai นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น @ethereum Thai LA นะคะ แล้วก็ one นะคะ อันนี้จะเป็นช่องข่าวสารของ Ethereum โดยตรงเลย ถ้าใครเนี่ยเป็น Ethereum Maxi นะคะ ติดตามพี่ Mahachai ได้เลยห้ามพลาดเลยคนนี้ค่ะ Account เขาเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยข่าวสารการวิเคราะห์ให้เราได้เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ใครต้องการศึกษาเกี่ยวกับ Ethereum ห้ามพลาดเลยค่ะ ไป follow ได้เลย คนต่อไปนะคะพี่โอ๊บค่ะ @oxobby นะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ on chain ค่ะ คุณโอ๊บเนี่ยจะเชี่ยวชาญด้านการ track on chain วาฬทำอะไร เงินไหลไปที่ไหน คุณโอมเนี่ยจะเชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากรู้จักคุณโอมมากขึ้นนะคะ ก็ไปดูได้ในคลิปนี้ค่ะ เราเคยสัมภาษณ์คุณโอมกันไปแล้วไปดูได้เลย ต่อไปนะคะ คนใกล้ตัวเรานั่นเองนะคะ ก็คือพี่น็อตนั่นเองค่ะ พี่น็อตนะคะก็จะเป็น account @nongknot นะคะ ก็จะเป็น Bitcoiner ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งพี่น็อตเนี่ยมีความเชื่อว่าข่าวสารและก็การเคลื่อนไหวของกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยมีผลต่อราคาเหรียญ ซึ่งก็มีทฤษฎีที่เชื่อว่าราคาเนี่ยจะขึ้นตามความคาดหวังของคน และข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับมันนั่นเอง เพราะงั้นก็ไม่มี indicator อันไหนที่สามารถรู้ทิศทางของราคาได้เลย จากความเชื่อของพี่น็อตนะคะ โอเค คนต่อไปนะคะเป็นช่อง Account Twitter CryptoDuck นะคะ เขาก็จะเกี่ยวกับ Airdrop เป็นหลักเลย Account นี้จะนำเสนอเกี่ยวกับทางฝั่ง GameFi NFT Airdrop Project แล้วก็ข่าวคริปโตต่างๆนะคะ โดยเฉพาะด้าน Airdrop เนี่ยถือว่าเป็นแนวหน้าได้เลย อัปเดตข่าวไวแล้วก็เยอะมากนะ ไปตามกันได้ ต่อไปนะคะสาย Airdrop ยังไม่หมดนะคะ มีคุณ daboyshine อันนี้เราก็เคยคุยกับเขาไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สามารถไปดูได้ใน EP นี้เลย คุณ daboyshine หรือที่เราเรียกกันว่าท่านขุนนั่นเองนะคะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Airdrop อีกท่านหนึ่ง อัปเดตอาจจะไม่เยอะเท่า CryptoDuck แต่ว่าทุกตัวเนี่ยเป็นตัวที่คัดมาแล้ว แล้วก็เขาทำเองจริงนะ ทุกตัวที่แชร์ใครเนี่ยสนใจ Airdrop ก็คือไปอ่านตามทำได้เลย ง่ายมากสอนละเอียดมากนะคะ แล้วก็เขายังมีตัวแปลกๆอื่นๆที่แบบไม่มีในไทยด้วยนะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปลองดู Twitter เขาได้นะคะ คัดมาแล้วจริงๆ อันนี้คุณภาพคับแก้วมากๆค่ะต่อไปนะคะเรียกว่าเป็น Twitter หรือว่าเป็นโซเชียลที่ mass มากๆนะคะ คุณ Crypto Bobo นั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ @thecryptobobo อันนี้ก็จะเป็นด้าน Airdrop คนสุดท้ายนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะนอกจาก Airdrop แล้ว Account นี้ก็จะมีความบันเทิง มีความกาว มีมีมด้วยนะคะ แล้วก็มีshitpost ที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ ในวันที่คุณเสียมาก แต่นอกจากนี้ก็มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับคริปโต Airdrop แล้วก็เตือนภัย rug pull ด้วยนะคะ ก็ไปตามกันได้ ต่อไปสาย NFT ค่ะ ไม่รู้จักไม่ได้นะคะ พี่นัทค่ะ พี่นัท GM ขับของเรานั่นเองนะคะ Account ก็จะเป็น @natchittamai นะคะ เรียกได้ว่าถ้า NFT มีอะไรทำอะไรนะคะ อัปเดตล่าสุดยังไงเราก็ติดตามข่าวจากพี่นัทได้เลยนะคะ ใครอยากรู้จักพี่นัทเพิ่มเติมนะคะ ก็ดูได้ในคลิปนี้เลย ต่อไปเราไปดูสายต่างประเทศกันบ้างค่ะว่ามี Account ไหนบ้างให้เราติดตามเนาะ Account แรกเลยนะคะ เป็นของ planb ค่ะ เป็น @100trillionUSD นะคะ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin เป็น Account ที่คอยคาดการณ์ราคากราฟ Bitcoin ผ่านการวิเคราะห์โดยใช้โมเดลของ Stock to Flow แล้วก็ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมี YouTube ส่วนตัวที่จะวิเคราะห์กราฟให้ดูด้วย เป็นอีก Account ที่เรียกว่าค่อนข้างเชื่อใน Bitcoin อย่างมากนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็นำเสนอข่าวรอบด้านเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วย คนต่อไปนะคะก็ถ้าพูดถึง Bitcoin เนี่ยไม่รู้จักคนนี้ไม่ได้เลยก็คือ michael saylor ค่ะ ก็ชื่อ Account Twitter ของเขานะคะก็เป็น @saylor ค่ะ นี่ก็จะเป็น Account อวย Bitcoin ทั้งรูปทั้งโพสต์นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเจ้าของของ MicroStrategy นะคะ บริษัทที่ปรึกษาและพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร โดยบริษัทเนี่ยมีการลงทุนไปที่ Bitcoin หลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ขึ้นชื่อได้ว่าเขาถือว่าเป็นคนที่ถือ Bitcoin มากที่สุดคนหนึ่งเลย Account ต่อไป Account นี้จะเป็นข่าวล้วนๆ Watcher Guru ค่ะ เรียกได้ว่า Account นี้จะนำเสนอไปที่ข่าวสารด้านบล็อกเชน เรียกได้ว่าเป็นสำนักข่าวคริปโตขนาดย่อมๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาก็ยังมี Telegram เอาไว้ใช้อัปเดตข่าว 24 ชั่วโมงอีกด้วย ใครเนี่ยนอกจากไป Follow Twitter แล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปใน Telegram เขาด้วยเนาะนะคะ อัปเดตข่าวไวมากๆ ถ้าเกิดอยากรู้ข่าวไวๆ เยอะๆนะคะ ดูแอคนี้ได้เลย เขาก็จะมีสรุปข่าวมาให้ด้วยไปดูได้ ต่อไปนะคะเป็น tree of alpha ค่ะ tree of alpha ก็เป็น News Trader ท่านหนึ่งนะคะ เป็น Account ในตำนานเลย ที่มีชื่อเสียงมาจากการพบช่องโหว่ใน Coinbase เขาก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มต่างๆด้วย แล้วก็แอบมีอารมณ์ขันเล็กน้อยด้วยนะคะ ประวัติของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า inspiration มากๆนะคะ ถ้าเกิดทุกคนอยากติดตามเนี่ยไปดูได้ใน Documentary นะคะ เราทำประวัติของ tree of alpha เอาไว้ด้วย ไปดูกันได้ค่ะในคลิปนี้เลย แล้วก็มีแถมนะคะโบนัสอีก2 Account นั่นก็คือช่อง Enter to Start นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าของเราเนี่ยพยายามที่จะทำให้ครบเลยทุกสายเลยนะคะ ทั้งข่าวสารนะคะ บทความเกี่ยวกับคริปโต NFT Blockchain Airdrop ทั้งหมดเลยนะคะ พยายามทำให้มันครบๆเลย ถ้าใครอยากได้ข่าวสารครบๆก็ฝากติดตาม Enter to Start ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นน้องโอมค่ะ ช่องโอมพูเมนได้เลยช่วงนี้นะคะ น้องก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเจาะลึก Airdrop อยู่ค่ะ ถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Twitter หรือ X ก็ไม่ใช่ช่องทางเดียวนะคะสำหรับการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตแล้วก็บล็อกเชน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดูข่าวสารจากหลายๆแหล่งนะคะ สื่อต่างๆนะคะ เปรียบเทียบเพราะว่ามันก็มีข่าวปลอมค่อนข้างเยอะเนาะเปรียบเทียบดูความถูกต้องนะคะ อย่าหลงเชื่อข่าวผิดๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากให้กวางทำคอนเทนต์อะไร อยากให้มีคอนเทนต์แบบไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย